ทำเนียบรัฐบาลเตรียมปรับสภาพภูมิทัศน์หน้าตึกไทยคู่ฟ้าใหม่ โดยเจ้าหน้าที่ทำเนียบรัฐบาลเตรียมถอนต้นปาล์มยะวา สิบสาม ต้น และต้นไทรอังกฤษ สามสิบสาม ต้น ตามคำสั่งของผู้ใหญ่จากรัฐบาล เพื่อส่งคืนให้สวนนงนุช ภาคเอกชนที่เข้ามาปรับภูมิทัศน์ทำเนียบรัฐบาลก่อนหน้านี้ โดยมีรายงานว่าการสั่งถอนต้นไม้ทั้งสองชนิด เกิดจากการเตือนของโหราศาสตร์ถึงความไม่เป็นสิริมงคลของสถานที่ปลูก ปมปัญหามีอยู่ว่าการปรับภูมิทัศน์ของสถานที่เกิดขึ้นเพราะอะไร และถ้าปรับตามโหราศาสตร์จะแก้ปัญหาได้จริงหรือ
อาจารย์เสรีครับคนเขานินทารัฐบาลบอกอะไร
ครับ อ่าฮะ
แค่จะตกแต่งภูมิทัศน์อยู่ประมาณสิบกว่าวัน
อืม
อยู่ๆมาลื้อมาถอนกันอีกแล้ว นั่นที่สินแสเขาพูดเขาพูดกันในเรื่องจริง
อืม
อาจารย์จะว่ายังไงครับปมนี้
เอางี้นะ พี่ขอมองอันนี้ก่อน ว่าหลังจากที่ปรับไปแล้วเนี่ย มันหมดความสง่างามจริงๆอันนี้อย่าเพิ่งพูดเรื่องสินแสนะ
อ๋อ
นะฮะ
อาจารย์เคยเห็นแล้วนะ
เห็นก็พี่เห็นจากในรูปไง
มีต้นปาล์มมีต้นไทร
หมดเลยไม่สง่างามเลย เพราะจริงๆตึกไทยคู่ฟ้าสวยมาก
ครับ
มันเป็นตึกที่ควรจะต้องปรากฏเด่นชัดโดยไร้สิ่งบดบัง
นี่มองมองมองแบบ
ในแง่ของทัศนียภาพก่อน
ทัศนียภาพ
นะฮะเพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลเอาออกด้วยฮวงจุ้ยตามที่เขาไปนินทากันหรือจริงๆแล้วเนี่ย พอปลูกไปเรียบร้อยแล้วพอมาดู สู้ไม่มีไม่ได้อันนี้คืออันแรกขอให้คิดอย่างนี้ก่อนนะฮะ
อ่าฮะ
อันที่สองสมมุติว่ารัฐบาลฟังฮวงจุ้ย
ครับ
แล้วก็ถอนออกไปตรงนั้นจริงๆแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ท้ายคลิปถามว่า ฮวงจุ้ยมันแก้ปัญหาได้หรือเปล่า
ครับ
พี่ก็ตอบได้เลยว่าฮวงจุ้ยนั้นแก้ปัญหาการทำงานไม่ได้
ครับ
แต่ฮวงจุ้ยแก้ปัญหากำลังใจได้
อาจารย์กำลังจะบอกว่าไอ้ที่ปรับเนี่ยมันอาจจะมาเรื่องช่วยในเรื่องกำลังอกกำลังใจ
คือคือบางทีเนี่ยเวลาหมอดูบอกอะไรเราพระบอกอะไรเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่พระบอกให้เราไปทำแล้วมันสำเร็จ
ครับ
หรือหมอดูบอกให้เราไปทำแล้วสำเร็จมันอยู่ที่การทำงานของตัวเราเองแต่การที่เราได้ทำอะไรตามที่พระบอกการที่เราได้ทำอะไรตามที่
ครับ
หมอดูบอก
แต่พระก็บอกนะอาจารย์ท่านววชิระเมธี
ว่า อ่า
ท่านบอกว่าต่อไปนี้เนี่ย ประเทศไทยเนี่ยใครเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อ่า
จะต้องประกาศไปด้วยนะว่าใครเป็นสินแส ตกลงบ้านเมืองเราเนี่ยมันจะปกครองกันด้วยนายกรัฐมนตรีหรือสินแส
พี่ก็จะตอบท่านวอว่าปกครองโดยนายกรัฐมนตรีที่ต้องการกำลังใจตามแนวความเชื่อส่วนตัว
แล้วทำไมจะต้องไม่ไม่เอาเรื่องหลักของพุทธมาใช้เพราะพุทธเนี่ยไม่ได้เชื่อหลักเกี่ยวกับเรื่องหมอดงหมอดูสินแสฮวงจุ้ย
อาจารย์อาจารย์ต้องยอมรับว่าวัฒนธรรมไทยเรานั้นเนี่ยมันปะปนกันอยู่ระหว่างความเป็นพุทธกับความเป็นพราหมณ์
ครับ
อาจารย์พระราชพิธีก็เป็นพราหมณ์
ครับ
เพราะฉะนั้นพุทธกับพราหมณ์เนี่ยมันแยกกันไม่ออก
ครับ
ศาลพระภูมิก็พราหมณ์นะ
แต่เวลาเราเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำของประเทศเนี่ยมันควรจะนำทั้งแนวปฏิบัติวิธีคิดรวมทั้งให้ประชาชนคนทั่วไปเห็นด้วยว่าเรายืนอยู่บนหลักการ
อาจารย์ขาจะเป็นตำแหน่งอะไรก็ตามทุกคนต่างมีวิธีการให้กำลังใจตัวเองต่างๆนานาเพียงแต่ว่า ถ้าคนเราเนี่ยไม่เชื่อในเรื่องฮวงจุ้ยก็จะดูถูกคนที่เชื่อฮวงจุ้ย
ครับ
ไม่เชื่อคนที่ไม่เชื่อหมอดูก็จะดูถูกคนที่เชื่อหมอดู นะคะ แต่พี่ และขอเอ่ยชื่อคนอีกคนหนึ่งก็ได้ท่านคงไม่โกรธคุณอัศวินเจ้าของ Miracle
ครับ
เราสองคนมีความเชื่อตรงกันเกี่ยวกับเรื่องการใส่สีเสื้อผ้า
ครับ
นะคะ
ครับ
คือพี่จะไม่ใส่สีที่มีตารางให้มาว่าเป็นสีกาลกินี มันไม่ได้ช่วยอะไรพี่ในแง่ของการทำงาน
ครับ
แต่มันช่วยให้กำลังใจพี่นะคะ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยพี่หยิบสีฟ้ามาใส่ในวันอาทิตย์พี่จะไม่สบายใจทั้งวัน ทำอะไรจะเงอะเงอะงะงะไอ้ตายแล้วหยิบเสื้อสีผิดนี่มันกาลกินีนี่นะ
คิดไปเอง
ถ้าพี่ใส่ อ่าถ้าพี่ใส่สีแดงไปในวันจันทร์เมื่อไหร่อ้ายทำไมใส่เสื้อผิดมาแล้ววันนี้ present งานจะยังไงล่ะเนี่ย
แล้วจริงๆแล้วเวลา present งานเนี่ยเขาดูที่สีเสื้อหรือดูที่
เขาดูที่งานแต่ใจเราไง ใจเราไงใจเราที่เงอะงะ ใจเราที่หวั่นไหวอาจารย์สมัยพี่เรียนหนังสือตอนเด็กๆนะครับพี่มีปากกาคู่ชีพพี่นะวันไหนพี่ไปสอบปากกานั้นหายพี่ไม่สบายใจนะ
อืม
พี่จะต้องเอาปากกานั้นไปนะ เพราะฉะนั้นมนุษย์เราเนี่ยนะ ความเชื่ออย่าดูถูกกัน
แต่อาจารย์ครับเอาละที่เขานินทากันบอกว่าเอ๊ะนายกนี่เชื่อฮวงจุ้ยถึงขนาด
อืม พี่เชื่อว่าถึงแม้ท่านจะเชื่อฮวงจุ้ยยังไง ท่านก็ต้องแบ่งใจเอาไว้ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยสิ่งที่จะทำให้ท่านอยู่รอดได้ ก็คือฝีมือและผลงานท่านคงไม่อาศัยฮวงจุ้ยทำให้ท่านอยู่ได้แต่ถ้าเกิดฮวงจุ้ยเป็นหนึ่งในความเชื่อที่ทำให้สบายใจ มันก็ธรรมดาเอางี้ละกันใครที่นินทานายกตรงนี้ จงถามตัวเองว่าถ้าไม่ได้ตั้งศาลพระภูมิสบายใจไหม
ก็ บางคนบอก
ไม่ได้สวดให้แม่เจ็ดวันสบายใจไหม
เออ
ไม่ได้เคาะโลงเรียกแม่สบายใจไหม
เออ
ตกลงแม่มากินได้ไหมเคาะนั่นแหละ
ไม่ได้
อ่าแต่เราก็เคาะใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่าแล้วเขาบอกว่าอย่าสวดคู่ต้องสวดขี้
เออ
อ่าบางวันเราต้องการให้คนมาเผาวันอาทิตย์แต่นับได้แล้วมันหกวัน
วันศุกร์ห้ามเผา
อ่าไม่ใช่แต่พอเราบอกว่าเนี่ยมันนับได้หกวันถ้าเกิดเจ็ดวันจะต้องเผาวันจันทร์จะต้องเผาวันอาทิตย์เรายังอุตส่าห์สวดคืนวันเสาร์สองหนเพื่อให้ครบเจ็ดอ่ะ แล้วถามงี้เราจะว่าใครอ่ะ เฮ้ยอย่าอย่าไปมองเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องเดียวมองหลายๆเรื่องมนุษย์เราเนี่ยความเชื่อมีหลายเรื่องคนบางคนไม่ได้แขวนพระออกจากบ้านไม่ได้
ผมถามนิดนึงว่าทำไมเนี่ยผมสังเกตคนเป็นผู้นำเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีเวลาจะเข้าที่ทำงานเวลาจะนั่งตรงไหนยังไงเนี่ยมันทำไมต้องไปเชื่อเรื่องพวกนี้อาจารย์
อาจารย์ขาภาระมันหนักหน่วงมันต้องการกำลังใจมากกว่าคนที่กำลังจะทอดกล้วยแขกขาย
ก็เอ๊ะเราจะเชื่อในหลักของธรรมะหรือหลักของกรรมแบบยึดมั่นถือมั่น
เขาก็เชื่ออาจารย์เขาไม่ได้ไม่เชื่อนะอาจารย์ไปถามเขาสิว่าเขาเชื่อเรื่องกรรมไหมเขาเชื่อ
ก็หลวงพ่อปัญญาเนี่ยผมบวชกับหลวงพ่อปัญญา
อ่า
เวลาจะเจิมรถใครเอารถไปให้ท่านเจิมเนี่ยนะท่านบอกมานี่
อ่า
เจิมรถเนี่ยรถมันจะไปรู้เรื่องอะไร
อ่า
เจิมไปที่กระบาลแกเนี่ย
อ่า
อย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาท
ก็สิ่งนั้นก็ทำก็ถูกต้อง
อืม
คือไม่ว่าใครเชื่ออะไรเราก็ทำสิ่งนั้นให้เขา
อ่า
เพื่อให้เป็นขวัญและกำลังใจ อย่างบางคนเนี่ยนะจะออกจากบ้าน แม่ อวยพรหน่อย แล้วถามตรงๆที่เราจะสอบได้เนี่ยอยู่ที่คำอวยพรของแม่หรืออยู่ที่เราท่องหนังสือเมื่อคืน
อืม <laughs> อาจารย์
แต่การที่แม่ลูบหัวเราแล้วบอกโชคดีนะลูกเนี่ยเป็นกำลังใจไหมล่ะ
อืม
อาจารย์อย่ามองข้ามทางด้านของ emotion
นะ
มนุษย์เราเนี่ยนะ เราไม่ใช่เป็นสัตว์เหตุผลนะ
ครับ
People live by head and heart and heart always win over head นะ
อ่า
มนุษย์เราอยู่ได้ด้วยสมองและและอารมณ์แต่อารมณ์มักจะอยู่เหนือเหตุผลเสมอ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำอะไรด้วยเหตุผลและไร้จิตใจเนี่ยเราเท่ากับเรามีสมองด้านซ้ายซีกเดียวนะ
อ๋อ
สมองเราเนี่ย hemisphere ของเราเนี่ยมีซ้ายกับขวาซ้ายคุมเหตุผลและขวาคุมอารมณ์และสมองทั้งสองข้างมันทำงานเพราะฉะนั้นอย่างพี่เนี่ยนะพี่ท่องหนังสือหนักพี่เตรียมงานหนักเพื่อได้งานดีนี่พี่ใช้สมองด้านซ้ายแต่ในขณะเดียวกันพี่ต้องใส่สีเสื้อให้ถูกต้องเอาปากกาอันนั้นให้ถูกต้องเอาภาชนะอันนั้นให้ถูกต้องอันนั้นพี่กำลังใช้สมองด้านขวาและเมื่อขวากับซ้ายพี่เดินไปด้วยกันปั๊บพี่
ครับ
present งานสบายใจ
โอ้โหแล้วนายกนี่ต้อง present งานด้วยแบบนี้เหรอครับอาจารย์ถามจริงๆเถอะมันควรจะปรับเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ใครไม่ใครที่มีความเชื่อแบบไหนอย่าไปทำลายความเชื่อเขา
แล้วเราควรจะปรับฮวงจุ้ยหรือปรับการทำงาน
ปรับทั้งสองอย่าง คือการทำงานก็ต้องปรับได้ไงสมองด้านด้านด้านซ้ายเราไง
ครับ
ก็คุมการทำงานสิ สมองด้านขวาก็คือต้องการอารมณ์ที่มั่นใจ
ครับ
ก็ปรับสองอย่างเพราะถ้าเกิดมีคนบอกอุ้ยตรงนี้เนี่ยมันไม่ควรจะมีน้ำเอาเอาออกไปเลยถ้าไม่ควรจะมี
ก็หมอดูมันก็ตั้งหลายหมอดูสินแสก็ต้องหลายสินแส
ก็แล้วแต่เราเชื่อใครก็เหมือนกันบางคนก็เชื่ออาจารย์บางคนก็เชื่อพี่
อ๋อเราเชื่อใครก็เอาตาม
เชื่อคนไหนแล้วก็ฟังคนนั้นเราสบายใจกับคนไหนแล้วก็ทำกับคนนั้น
เอาแล้วคนอื่นเขาต่อว่าฝ่ายค้านต่อว่า โฆษกพรรคฝ่ายค้าน
ปากคนน่ะปากคนน่ะคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อเคยดูหนังเรื่องคำพิพากษาไหม
เคยครับ
ไอ้ฟักเนี่ยชีวิตมันรันทดเพราะอะไรเพราะมันฟังคนรอบข้าง
อ๋อ
มันไม่เป็นตัวของตัวมันเอง ในด้วยตัวของมันเองเนี่ยมันอยากจะดูสมทรงแม่เลี้ยงมันตามที่พ่อมันสั่ง แต่ชาวบ้านเนี่ยเวลามันเข้าใกล้สมทรงแม่เลี้ยงมันทีไรชาวบ้านหาว่าไอ้นี่เป็นชู้กับเมียพ่อ
อ๋อ
มันก็เลยไม่ได้ไปดูแล เมียน้อยพ่อมันตามที่พ่อมันสั่ง
ครับ
และชีวิตมันรันทดไหม
โหรันทด
ในใจอยากจะทำตามพ่อสั่ง แต่เมื่อไปทำแล้วโดนพิพากษา เพราะฉะนั้นหนังเรื่องไอ้ฟักถึงมีชื่อดั้งเดิมว่าคำพิพากษา คนเรานะชีวิตใครใครใช้อย่าให้ปากใครมาใช้ชีวิตเรา
โอ้ เพราะฉะนั้นพร้อมพงษ์จะว่ายังไงก็เป็นเรื่องของพร้อมพงษ์
ก็เรื่องของพร้อมพงษ์คุณมีปากคุณก็พูดไปแต่ฉันจะเชื่อคุณก็ได้ไม่เชื่อคุณก็ได้
แต่ แต่ แต่เพื่อเพื่อไทยนี่เขาก็มีการปรับมีการย้ายฮวงจุ้ยเหมือนกันนะ
ก็นั่นนะว่าอีเขาอีว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองแหละ จริงๆคนเรานะพี่เนี่ยเป็นคนเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าคุณถูกพิพากษาโดยศาลคุณเจอกฎหมายฉบับเดียว
อือฮึ
แต่ถ้าคุณถูกพิพากษาโดยประชาชนนะนะไอ้โดยโดยคนรอบข้างคุณนะ
โดยครับ
คุณโดนประมาณยี่สิบกว่ากฎหมายอะ
เอาละครับ
เราแต่งตัวอย่างนี้บางคนบอกอุ้ยพอเหมาะเราแต่งตัวอย่างนี้บอกว้าว
อืม
บางคนเราแต่งตัวอย่างนี้บอก underdress น้อยไป
นะ
เอาไงอะ
อีกคำถามหนึ่งอาจารย์ครับปรับสถานที่หรือปรับคนปรับต้นไม้หรือปรับครม.
ถ้าหากมีความจำเป็นเพื่อความสบายใจและผลงานที่ดีถ้าปรับทั้งคู่ได้ก็ปรับมันไป
<laughs> และ รัฐบาลเนี่ยจะอยู่ได้เนี่ยมันอยู่ที่ฮวงจุ้ยหรือมันอยู่ที่เสียงหรือมันอยู่ที่การทำงาน
รัฐบาลอยู่ได้ด้วยการทำงาน
ครับ
ที่ก่อให้เกิดเสียงแต่การทำงานที่จะได้เสียงนั้นก็อยู่ที่ความสบายใจของคนทำงาน
ครับ
ครบไหม
ครับ
อ่า
<laughs> แต่ที่สำคัญที่สุดทั้งหมดเนี่ยถ้าเราเป็นคนพุทธนะอาจารย์
ฮะ
อย่างที่หลวงพ่อปัญญาเนี่ยท่านก็เคยบอกไว้ว่าคนเนี่ยมันอยู่ที่การกระทำ
อืม ถูกต้องเราเชื่อกรรมพี่เชื่อว่าคนที่เขาเชื่อฮวงจุ้ยเขาก็เชื่อกรรม
นะฮะ เวลาท่าน
แต่เขาขอเชื่อแถมอีกหนึ่งอย่าง
<laughs> เวลาท่านไปเจิมที่บ้านผมก็เห็นท่านไปเจิมให้เหมือนกันแต่ท่านเขียนว่าระวัง
อือฮึ อือฮึ
นะฮะก็ใช้บอกว่าระวัง นะไอ้ไปเจิมจุดๆๆอะไรเนี่ยท่านบอก
อ่ะ ตอนนี้อาจารย์กำลังพูดถึงท่านปัญญาซึ่งพี่ก็นับถือท่านมาเพราะท่านเนี่ยเป็นคนที่เชิญพี่ไปเทศพระนะ
<laughs> อ๋อ
อ่าท่านปัญญาเชิญพี่ไปเทศพระพระนวกะเนี่ยพี่เป็นคนเทศนะ
อ๋อ อ่านะครับ
อ่าแต่ในขณะเดียวกันก็มีพระอีกหลายๆแบบแล้วคนเหล่านั้นเขาก็เชื่อพระเหล่านั้นเราก็ไปทำลายความเชื่อเขาไม่ได้
ครับ สุดท้ายก็คือว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
แต่การที่จะทำกรรมดีได้นั้นหลายครั้งก็ต้องการกำลังใจที่มั่นคงและแข็งแรง เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำแล้วให้กำลังใจได้จงทำในตำราวิชา Presentation เขาบอกเลยว่าหากคุณเชื่ออะไรที่ทำให้คุณมั่นใจเช่นถ้าใส่เสื้อสีฟ้าแล้วคุณสบายใจผูกเนคไทน้ำเงินแล้วคุณสบายใจพกปากกามองบองแล้วคุณสบายใจจงเอาไปด้วย
ครับ ส่วนนายกท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ว่าทำไปแบบนี้แล้วท่านสบายใจ
ท่านสบายใจแล้วท่านมีกำลังใจในการทำงานแต่สุดท้ายเนี่ยก็อย่างที่อาจารย์พูด
ครับ
ท่านจะอยู่หรือไม่ไปก็อยู่จะอยู่หรือจะไปก็อยู่ที่ผลงานของท่าน
ซึ่งไม่ใช่เกี่ยวกับฮวงจุ้ย
ไม่ใช่แต่ถ้าเกิดท่านได้มีฮวงจุ้ยที่ถูกใจท่านและท่านมีกำลังใจมันไม่ดีกว่าเหรอ
นะ อ่าเรื่องนี้ก็คลายปมไปได้ครับอาจารย์เสรีครับ
ค่ะ